สุดยอด หนังไทยเรื่องนี้ทำลายสถิติ ฉาย 5 วันรายได้ทะลุ 100 ล้าน ม้ามืดอย่างแท้จริง สำหรับ สัปเหร่อ ภาพยนตร์ไทยแนวสยองขวัญตลกหลังเริ่มเข้าฉาย ในโรงภาพยนตร์เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2566 ล่าสุดทำรายได้ทะลุ 100 ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว สำหรับ สัปเหร่อ เป็นภาคแยกจากซีรีส์เรื่อง ไทบ้านเดอะซีรีส์ เล่าเรื่องราวของเซียง หนุ่มชาวอีสานที่ทำงานเป็นสัปเหร่อเซียงมีความรักกับใบข้าว แต่ความรักของทั้งสองคนกลับจบลงด้วยความเศร้า เซียงจึงทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เจอใบข้าวอีกครั้ง ซึ่งภายหลังจากที่ภาพยนตร์เข้าฉายก็กลายเป็นกระแสพูดถึงอย่างมากมายจากความครบรสทั้งสยองขวัญ ตลก ดราม่าเต็มไปด้วยข้อคิดในการในชีวิตขึ้นแท่นภาพยนตร์อันดับหนึ่ง ทำรายได้เปิดตัวทั่วประเทศสูงสุดประจำปีนี้ด้วยตัวเลข 65.8 ล้านบาท และสามารถกวาดรายได้ทะลุ 100 ล้านบาทหลังเข้าฉายเพียง 5 วัน